สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้อัดไปฝนลงเม็ดไปเบาๆ ไปตัดผักปลังมา จะเอาไปแกงส้ม แกงส้มอร่อยนะผักปลังน่ะ เออ เนี่ยเอาไปแกงส้มคู่กับกระเจี๊ยบฝักอ่ะ เข้ากันดีดีมีเมือกเมือกเหมือนกัน นะ พวกเมือกเมือกนี่เขาช่วยเคลือบกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีเลยนะ เราก็ตัด เอาแต่ใบไปกิน ไอ้กิ่งตรงนี้ทิ่มลงดิน ขยายพันธุ์ก็ง่ายง่ายติดง่ายด้วย เนี่ย ตัดเงี้ย แล้วก็จิ้มลงดินเนี่ย อึ๊บ เนี่ย ทิ่มเข้าไป แค่นี้เอง รดน้ำ ไม่ต้องรดเดี๋ยวฝนลงเม็ดช่วย ฝนตกดินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนามาดอน สิเป็นจังใสนอปานนี้ ฝนย้อยลงมาท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจีหน่อไม้ไผ่ผักติ้วกุจีฮอดมือนี้ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสานมาหางานในเมืองหลวง เสียงโชคเดินตามดวง มันแมงระงำทิ่มตำแสงไฟ บ้างก็โชคดีมีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่าย เมื่อบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง ร้องแบบนี้แหละ ร้องไปขัด ร้องไปก็แบบ ต้องพูดขัดขั้นรายการไม่งั้นโดนลิขสิทธิ์ คือมันก็ไม่ได้มีผลต่อช่องนะ เพียงแต่เราต้องแบ่งลิขสิทธิ์ ให้เจ้าของเข้าไปแค่นั้นเอง ทำให้แบบรายได้เรามันลดลงไปไง เนี่ย อันนี้เก็บไว้ปักไปทิ่ม เดี๋ยวก่อน อึ๊บ โอ้โห ฝนลงเม็ดแบบนี้ดีดี แต่อย่าให้ท่วมก็พอแล้ว เนาะ ตกให้มันพอดีพอดี ฝนตกเนี่ยประโยชน์ คนทำเกษตรเนี่ยได้ประโยชน์ แต่พ่อค้าแม่ขายที่ขายของตามตลาดนัด คนทำงาน โอ้ย มันเห็นป่ะ ไม่มีอะไรที่มันแบบ พอดีเลย ได้อย่างเสียอย่าง อืม เราก็เห็นใจคนทำมาหากินเนาะ บางทีฝนตกหนักน้ำท่วมน่ะ เป็นอุปสรรคในการทำมาหากินพวกเขา เท่ากับขาดรายได้ไปอีก น้ำท่วมพี่ว่าดีกว่าฝนเอ้ยไม่ใช่น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมน้ำท่วม <laughs> ร้องไงวะเนี่ยน้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านร้นมีแต่คราบน้ำตา พี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา เวลาตัดต้องให้มันมีข้อเพื่อที่จะให้ เอ่อยอดยอดเขาแตกมานะ เนี่ย ต้องให้มีข้อ เผื่อข้อไว้ให้เขาแตกอันเนี้ยจิ้มลงดิน เดี๋ยวมันก็ติดมาอีกตั้งหลายต้น ปลูกได้ต้องขยายเป็น พี่นี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาเอ่อน้องสายชน น้ำท่วมไต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสอง เสียงพายุก้อง เหมือนเสียงของมัจจุราชบน น้ำท่วมที่ไหน เราลองยังไงต่อจ๊ะ ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกๆคนรู้เปล่า เนี่ย ทำเพอคลิปอ่ะทำไปจะทำอะไรก็ทำทำไปเพราะว่ามี เอ่อมือใหม่หัดปลูก เบบี้เกิดมาใหม่เต็มไปหมดเลยแล้วก็คนที่เขา เริ่มวัย ใกล้เกษียณแล้วอ่ะ ใช่ป่ะเขาก็เริ่มมาหัด มาปลูกนู่นปลูกนี่เราก็ต้องทำคลิปเอาไว้ วิธีการปลูกทุกชนิดอย่าลืมว่าเราทำให้ใครดู ให้คนที่ไม่รู้ดู ให้คนที่รักการปลูกดู จำเอาไว้ คลิปทุกคลิปของพวกเราเนี่ย เขาจะอะไร จะมีคน มือใหม่หัดปลูกมาดูคนไม่รู้เอาเป็นว่าคนที่ไม่รู้มาดูนะจ๊ะ คนที่เขารู้แล้วเขาก็ไม่เขาก็เลยผ่านไปไง ต้องทำ ทำไว้เถอะคลิปทุกคลิป ที่เราปลูกนู่นปลูกนี่ วิธีการปลูกวิธีการดูแล ใช่ไหม ทำไปเลย เฉพาะช่องของเราเนี่ยทำให้หมดเลย แชร์ไปแชร์ไปนี่เห็นได้ไหมเดี๋ยวให้ดู เอ่อตอนแรกก็ไม่รู้แต่นี่ให้สังเกตอะไรรู้ไหม ให้สังเกตว่ารากออกตาม ซูมสิซูม เห็นรากไหม ต้นของเขาเนี่ยต้นของของผักปลังเนี่ย รากจะงอกออกหมดเลยเพราะฉะนั้นตัดทิ่มตรงไหนก็ได้ รากออกหมด นี่เออชัดแล้วชัดแล้วเห็นไหม เนี่ย รากจะงอกหมดเลย จะออกมาตามเนี่ยลำต้นเขาเนี่ยตามเถาเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นตัดไปทิ่ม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 เพิ่มตอนแรกก็ไม่รู้แต่เราก็ยังย้ำตอนนั้นให้ตัดใต้ข้อแต่ตอนนี้รู้แล้วไม่จำเป็นต้องตัดใต้ข้อเลย ตัดส่วนไหนที่มันรากก็งอกอ่ะ เข้าใจใช่ไหม เออ ตอนนี้พวกเรารู้แล้ว เนี่ยถ้าวางถ้าวางไป ราบลงกับพื้นดินเนี่ย รากมันก็งอก เอาตรงไหนมีข้อมันก็จะแตกยอดแตกกิ่งออกมา แตกใบ ปลูกพืชปลูกผักเนี่ยของเรานะ พวกเราเนี่ย พวกทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย เออ เราต้องใช้น้ำหมักอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งถ้าเราปลูกในกระถางเราต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่าอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเขาหากินเองไม่ได้เราปลูกในกระถางอ่ะใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ยตัดเลยทิ่มตรงไหนก็งอกแต่ต้องแต่ต้องให้ให้ให้มีข้อนะเนี่ยตัดแบบเนี้ยเนี่ยแต่ต้องให้มีข้อ เดี๋ยว จะทิ่มยังไงก็ได้ต้องให้มีข้อ เออเดี๋ยวเขาจะแตกออกมา ดูข้อดูข้อ ให้มีข้อ ทิ่มเลย ขยายง่ายไม่ยาก ปลูกได้ต้องขยายเป็น เดี๋ยวทำ เอ่อ ปกคลิปนี่สำคัญจริงนะ คนที่จะเข้ามาดู เขาเห็นหน้าปกคลิปสวยๆ น่าสนใจเขาจะเข้ามาดูกดเข้ามาดูเลยสำหรับกลุ่มปลูกผัก เนี่ยให้เห็นชัดเจน คนที่รักการปลูกเห็นอะไรเขียวๆก็กดเข้ามาดูละ ใช่ไหม มันสะกดจิตสะกดใจสำหรับคนรักการปลูก เรานี่เห็นเขียวๆไม่ได้นะพอเห็นเขียวๆเราก็รีบกดเข้ามาดูเลย เดี๋ยวก่อน ต้องทำปกคลิปให้มันดูดีๆ นี่เดี๋ยวเราก็จะอัดแบบนี้ แบบนี้ ทำอุ๊ยแม่หลวงทำให้มันดูเป็นที่น่าสนใจใส่ธงใส่แท็กใส่ใต้คำอธิบายให้หมดเลย ถ่ายแนวนอนด้วย เอาลง playlist ให้หมด มือใหม่หัดปลูกเนี่ย คนยังไม่เคยทำช่อง YouTube นะ เราแนะนำ แนะนำให้ทำคลิปสั้นสลับคลิปยาว นะในเมื่อ YouTube มันให้อะไรเรามาเล่นเราก็เล่นไป นี่ทำแบบนี้ อุ๊ย เดี๋ยวก่อน เอาขาหนีบไปก่อน อืม ตัดผักปัง ตัดผักปลังปักชำ สวยยัง สวยยัง เดี๋ยวกันนะ ตึก โอเค <laughs> ได้ไหม เดี๋ยวก่อนตั้งดีกัน ขาตั้งกล้องพวกเราก็ต้องสำคัญนะจ๊ะ พวกเราเนี่ย อุปกรณ์ในการทำมาหากินของพวกเรา เราก็ต้องหามา เพราะว่ามันสำคัญมาก สำหรับการทำช่องทำคลิป แต่ถ้าใครแบบไม่สนใจ ไม่สนใจเปิด เปิดสร้างรายได้ก็ไม่ ไม่ต้องซีเรียส อัดคลิป เอ่อ บันทึก พืชผักต่างๆ การปลูกผักของเราในสวนได้เลย สำหรับคนที่เขาไม่ได้ใส่ใจสนใจที่เปิดสร้างรายได้ เปิดช่องมาเพื่อที่จะ แต่ส่วนมากอะคนเปิดช่องแบบไม่ได้สนใจเปิดสร้างรายได้ อัดคลิปแบบทำช่องเจาะกลุ่มอย่างเงี้ย ก็มีคนมากดติดตามอยู่ดี จ <laughs> ริงๆ ก็จะมีคนมากดติดตามพวกเราอยู่ดีแหละ ยิ่งแบบอัดคลิปลงรัวๆ ยิ่งคลิปเยอะช่องยิ่งลอยตัว มันจะทำให้พวกเราเนี่ย ไม่ต้องเหนื่อยมาก ไม่เหนื่อย ไม่ต้องไปแลกซับกับใครด้วย ลงคลิปไปรัวๆ เดี๋ยวคนรักการปลูกมาเห็นช่องเราเอง นั่นแหละ เราก็จะไม่ต้องไปเหนื่อยแลกซับ ทำช่องแบบนี้ ถูกกฎ YouTube ของเราที่ผ่านมานี่ผิดกฎไปเยอะเลย ผิดกฎ ผิดกฎไปหลาย เดี๋ยวก่อน ไอ้หลังๆมาไม่ไม่ผิด เพราะว่าไอ้ช่องที่เปิดแอบแอบเปิดไว้อะแล้วลงคลิปสั้นๆไป ไอ้นั่นน่ะ ไม่ได้ไปแลกซับใคร ยังโอเคอยู่ เนี่ย บางทีก็โดนทำโทษไปซะ ซับซับหลุด ทุกวันนี้ก็ยังมีซับหลุดอยู่เลยนะเนี่ย คือจะมีซับที่เราเคยติดตามไว้แล้วมันหลุดอ่ะ ก็ต้องไปกดใหม่ ก็ยังงง แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วตอนนี้ ไม่สนใจแล้วด้วย ไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น อย่างที่บอกว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีเลย ขึ้นอยู่ ตั้งอยู่ดับไป ไม่มีจริงๆ อีกหน่อย สวนนี้ก็พอเราหมดสิ้นอายุไข ถ้าไม่มีใครดูแล เขาก็ล้มหายตายจากไปพร้อมๆกับเรา เห็นไหมจ๊ะ มันเป็นสัจธรรมของชีวิตมนุษย์โลก ทำได้อย่างเดียวก็คือ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เท่าที่จะทำได้ จนกว่าจะนอนติดเตียง <laughs> อึบ ถึงตอนนั้นนะ มันน่าจะมีแบบว่าการุณยฆาตนะ เออ อยากแบบว่า ขอหน่อยอะ หมอ หมอช่วยหน่อยดี การุณยฆาตอะไรเงี้ย ขอ ไม่อยากนอนติดเตียงแล้วอะ ไม่อยากให้ใครเป็น ไม่อยากให้เป็นภาระใครอะไรแบบเนี้ย มันน่าจะมีกฎหมายของประเทศไทยเนาะ คือยินดีอ่ะ ยินดีจะจากโลกนี้ไปอ่ะ อืม แบบเข้าห้องเปิดเพลงฟังเบาๆ แล้วก็ให้หลับไปเลย หลับแล้วไม่ตื่นเลยอะไรเงี้ย เราอยากได้แบบนี้มากเลยรู้ป่ะ ถ้าถึงเวลาตอนนั้นแล้วอยากทำแบบเนี้ย เข็นเราเข้าห้อง ฟังเพลงที่เราชอบ แล้วก็ให้ยาเราหลับไปแล้วก็ไปเลย ได้ไหม ไม่ได้แก เพราะมันยังไม่มีกฎหมายรองรับ มีอยู่ประเทศหนึ่งประเทศอะไรไม่รู้ เขากฎหมายเขาผ่านแล้วอะ ประเทศอะไรนะ ที่เขาให้คนป่วยยินยอมอะ ดีดี <laughs> แบบนี้ดีมากเลยอะ เราก็อยากเป็นแบบนั้นแหละ อัดคลิปไปทำอะไรก็อัดคลิปไปนะจ๊ะทุกคน ให้มีคลิปลง คลิปบางคลิปนะ เออบางคลิปก็ไม่มีใครดู แต่ แต่ฟังดีๆ แต่ฟังดีๆนะ ลงไปพอย้อนไปเรื่อยๆ ผ่านไปหลายวัน ยอดวิวมันก็สูงขึ้น เดี๋ยวจะมีคนที่รักการปลูกมากดดูเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจยอดวิวหรอก ตอนนี้ ทำไปเลย นะจ๊ะ แหนเนี่ย เออ ดูงามดีว่า เอางาม เอา เอาแบบนี้ดีกว่า อืม ตัดผักปลัง แล้วก็ตัดกิ่งปักชำ เออ เอาแบบนี้เนาะ หรือจะเอาแบบนี้ดี <laughs> เอาแบบนี้ดีไหม เออ นี่ แล้วแต่หลายท่ามากเลย เดี๋ยว ว่าจะร้องเพลงอะไรนะลืม นึกไม่ออก สมองไม่ค่อยจะดี เอาเพลง เฮ้ยเฮ้ยเห็นนี่เหมียวเห็นเหมียวไม่เอาดีกว่า เพราะเรา เฮ้ย นู่นนู่นนู่นเหมียว ให้ดูให้ดูเหมียวเหมียวมาทำอะไร เหมียวหาอะไรเหมียว ฮะ เหมียวหาอะไรลูก หาอะไรอ่ะ เหมียวหาอะไร จับจิ้งจกตุ๊กแกกิน กิ้งกงกิ้งกา จิ้งลงจิ้งเหลน นั่น ไม่รู้ตะปบด้วยตัวอะไรแล้วน่ะ ตัวอะไรเหมียวตัวอะไร เหมียว <laughs> ไปส่องใกล้ๆเขาหนีถ้าส่องใกล้ๆเขาจะหนี เอา อืม อย่าโดดลงน้ำ เอ๊ะนี่ เฮ้ยเฮ้ยมาใกล้แล้วด้วยเอ้ย มามาใกล้ไม่กลัวละ น่ารักนะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ ทุกช่องเลยให้ความรู้เรา ได้ความรู้ใหม่ๆจากน้องๆพี่ๆเรานี่แหละ ไปแล้วงานเยอะ แค่นี้นะ